สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่กาย Channel หรือ TheGuy นั่นเองนะครับวันนี้พี่กายก็มีประทัดหลายอย่างเลยครับที่หาได้ตามท้องตลาดนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับผมพี่ก็เลยไปซื้อเอามาเล่นให้ทุกคนดูก่อนนะครับผมวันนี้ก็มีหลายอย่างเลยทุกคนดูสิวันนี้พี่มีกี่อย่างนะครับหากใครรู้และคอมเมนต์ถูกนะครับวันนี้พี่จะแจกประทัดฟรีไปเลยนะครับผม อ่า นับกันให้ดีๆนะครับว่ามันมีกี่อย่างนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวพี่กายพาไปชมประทัดแต่ละอย่างกันเลยโอเคมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยครับผมไปชมกันเลย let's go โอเคครับผมนี่ก็คือประทัดอันดับที่หนึ่งนะครับผมมันก็คือคล้ายๆปรมาณูนะหรือว่าแบบพวกเหมือนขีปนาวุธนะครับผมโอเคอันที่สองนี่ก็คือประทัดโบราณนะครับผมเห็นไหมครับมันจะออกเป็น <laughs> มันจะเป็นเหมือนกบอะแล้วก็อันที่สามก็คือประทัดผีเสื้อนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะ <laughs> อันจิ๋วๆนะครับผมอ่าวันนี้พี่ก็ลองเอามาจุดเล่นอีกอันหนึ่งนะแล้วก็ ลำดับที่ห้าก็คือนี่เลยครับผมเจ้าประทัดรถถังนะครับส่วนมากพี่จะซื้อมาเล่นแบบยก อ่ายกกล่องเลยนะ อันดับที่หกนะครับก็คือปลาเชอร์นะครับก็คือพลุแตกบนฟ้าหนึ่งนัดนะฮะมันจะเป็นพลุเกาหลีนั่นเอง <laughs> แล้วก็ประทัดควันสีกับเจ้าประทัดนี่เลยครับผมภูเขาไฟนะครับหรือภูเขาไฟประกายรุ้งนะฮะเห็นไหมครับว่าวันนี้พี่เอามาผสมกันเยอะเลยนะแล้วก็ตามด้วยพลุโบราณนะครับพลุจิ๋วนี่มีใบพัดด้วยนะแล้วก็ตามด้วยนี่เลย อ่าเห็นไหมครับผม ก็คือพลุประกายรุ้งนะครับผม แล้วก็ตามด้วยพลุโอ่งนะครับพี่คิดว่าหลายคนก็คงเคยเล่นเหมือนกันนะ เนี่ยประทัดพวกนี้พี่คิดว่าทุกคนเคยเล่นหมดแล้วล่ะอ่าเห็นไหมครับนี่คือก็ไม่ได้ใหญ่มากนะพลุโอ่งนี่ก็ลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมผลิตจากจังหวัดลำปางนะครับถ้าคนอ่านดีๆนะฮะ เออ ก็ตามท้องตลาดก็ขายถ้าลูกแค่นี้ก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ เจ้าประทัดสองเด้งนะฮะ มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบพันผ้าสีมานะทุกคนแต่จริงๆแล้วมันก็คือสองเด้งนั่นเองนะครับ อ่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้อ่าอันอันนี้พี่ว่าพี่เคยจุดตั้งแต่พี่ทำคลิปแรกๆเลยนะไอ้เจ้าประทัดหัวหัวจรวดหรือหัวปีนะครับโอ้โหอย่างอย่างแรงนะครับมันจะจุดแล้วมันจะพุ่ง ออกข้างหลังนะครับ อ่าอันสุดท้ายก็คือพลุห้านัดนะครับผมก็จะ มีลูกกลมๆอยู่สองข้างนะครับฝั่งละสองข้างนะจุด จุดแล้วมันก็ จะยังไงอะเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะครับอันข้างบนสุดก็คือพลุนะฮะมันก็จะเป็นพลุเด็กน้อยนั่นเองนะ <laughs> ที่เราซื้อมาเล่นกันประมาณสามสิบนัดนะสำหรับของพี่ที่ซื้อมานะครับ พี่ก็ไม่คิดพี่ก็ว่าจะซื้อกระบอกใหญ่อยู่แต่ว่า มันยังไงอะมันจะดูแบบเฮ้ยซื้อกระบอกใหญ่แล้วมันจะเอาเปรียบพวกนี้หรือเปล่านะครับ พี่ก็จะเอามารีวิวเพียงเท่านี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองจุดกันเลยนะครับผม หากเราพร้อมแล้วเราไปเริ่มรับชมกันเลยครับผม ชมกันเลย let's go อันดับแรกเราก็จะลองมาเล่นเจ้าประทัดควันสีกันก่อนเลยนะครับผม โดยเราจะจุดเป็นอันดับแรกก็คือลูกสีส้มนั่นเองนะครับผม เห็นไหมฮะ นี่ก็หลังบ้านของพี่มันก็จะมีป่ามีอะไรรกหน่อยนะครับ โอ้ดูสีส้มสิครับทุกคนก็สวยดีนะ เห็นไหมครับ ตามท้องตลาดก็ขายถุงละประมาณ สิบห้า บาทหรือ สิบ บาทนะครับผมก็ไม่เกินนี้นะ ก็เป็นประทัดที่ไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ เหมาะกับการเอาไปจุด เกี่ยวกับงานแต่งงานเวดดิ้งอะไรต่างๆนะครับ สวยงามดีอ่าต่อไปก็เป็นสีชมพูครับ โอ้โห ขอดูว่าสีชมพูมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับแล้วสีมันจะออกมาสีชมพูหรือเปล่านะ เฮ้ยน้องๆดูดิมันออกเป็นสีฟ้าครับผมดูสิ ออกขาวๆฟ้าออกมานะ โอ้ มันไม่ใช่สีชมพูนะทุกคน มันเป็นสีหลอกตาของเรานั่นเองนะฮะ เออพี่ครั้งแรกพี่ก็ตกใจนึกว่าสีชมพูนะฮะ ดูครับควันไงกุ๊บเลยนะฮะ มัน <laughs> โอ้ เขาก็จะหาว่ามาเผาป่าเผาอะไรหรือเปล่านะ เออแต่บ่อข้างหลังบ้านนี่ก็ดูแบบว่ามันมีปลาเหมือนกันนะ อ่า ต่อไปสีเขียวครับผม มันจะเป็นสีเขียวให้เราหรือเปล่านะ ขนาดสีชมพูยังหลอกเลย โอเค ไปดูกัน สีเขียวครับผมต่อไป อ่า ก็ออกเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับผม เออ ก็สวยดี <laughs> โอ้ ควันก็เยอะอยู่นะ เออ ก็เหมาะนะครับผม ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็เล่นอย่างระมัดระวัง ต่อมาก็คือเจ้าประทัด อ่า พลุประกายรุ้งนะฮะ โอ้ ดูนั่นสิทุกคน มันก็จะพุ่งแบบนี้นะครับผม มันก็ตกอยู่ในราคาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อแท่งนะครับ <laughs> ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมก็ดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค เราไปดูเศษซากของมันครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคน แท่งหนึ่งก็ ยี่สิบห้า บาท อย่างที่พี่พูดนั่นแหละ โอเคครับ ไม่รอช้าเรามาจุดเจ้าประทัดกบ เจ้าประทัดโบราณกันเลย มันจะเป็นยังไงนะฮะ โว้โห พุ่ง พุ่งปี๊ดเลยนะทุกคน โอเค เราไปดูใน slow motion อีกรอบกันครับ เอาเรื่องอยู่ครับทุกคน โอเค ไปดูประทัดกันต่อเลยฮะ <laughs> ต่อไปก็คือเจ้าประทัดรถถังนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับผม โอ้ เอามาคันเดียวโชว์เดี่ยวเลยฮะ คอยดู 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 รถถังก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับผม <laughs> เออก็เหมือนจะว่าวนะเมื่อกี้ โอเค ต่อมาก็คือ เจ้าประทัดผีเสื้อจิ๋วนะครับ ดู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  โอ้อย่างสวยครับทุกคน เมื่อกี้สวยมากเลยนะครับผม โอ้ โอเคครับ มาดูประทัดอีกอันหนึ่ง มันก็จะมีไอใบพัดติดด้วยนะ มันจะเป็นยังไงนะ คอยดูคอยดู โอ้ ดูนั่นสิ โอ้โห มันไปแตกบนฟ้าได้ครับผม <laughs> โอเค ดูใน slow motion กันอีกสักรอบหนึ่งนะ ปึ๊บ โอ้โห ดูสิ โอ้ สวยมากนะครับทุกคน ต่อมานะครับผมก็จะเป็นประทัดขีปนาวุธหรือประทัดไอ้นี่นะจรวดนะฮะ โอ้ ดูนั่นสิทุกคน พี่ก็ไม่เคยเล่นนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคคอยดู ไปแล้วครับ โอ้ เมื่อกี้มองไม่ทันเลยนะเมื่อกี้นะ <laughs> มันระเบิดไวมาก มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะไปดูประทัด หัวปีกันเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ นี่นะฮะ พี่เคยจุดไปรอบหนึ่งนะ ที่จุดใส่ทุ่งนาอะไรนี่แหละ โอเค ไปดูกันครับ โอ้ ไประเบิดข้างบนนะ โอ้โห อย่างแจ่ม ดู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  โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ตูม โอ้โห โคตรสวยเลยนะครับผม ไปดูกันต่อเลยครับผม ต่อมาก็คือเจ้าประทัดบัวสามสีนะครับ โอ้ คอยดูคอยดูคอยดู โอ้โห แตกเลยนะ และต่อมาก็คือเจ้าภูเขาไฟนั่นเองนะครับผม <laughs> โอเค โอเค ไปดูกัน let's go ดูดูดู โอ้ มันก็จะพุ่งขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับ โอ้ เริ่มพุ่งขึ้นมาแล้วนะ โอเค ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปก็คือ พลุโอ่งนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ต่อมาเราจะมาเล่นพลุโอ่งกันบ้างนะครับ อันสุดท้ายนะครับผม ไปดูกัน โอ้ กว่าจะติดได้ครับผม โอ้ เริ่มติดแล้วนะ มันจะพุ่ง โอ้ โอ้ สวยเหมือนกันนะทุกคน โอ้ย มันเหมือนดอกไม้เพลิงเลยนะ <laughs> หมดไวจริงๆนะครับ เรามาดูปาราเชอร์กันอีกสักหนึ่งอันนะครับ อันนี้ก็ปาราเชอร์นะ มันเป็นเหมือนพลุเกาหลีนะครับ คอยดูคอยดู คอยดูนะครับ มันจะพุ่งขึ้นฟ้า โอ้โห ไม่แตกครับผม <laughs> ไม่เป็นไรครับ ต่อไปเรามาเล่นพลุสามสิบนัดกันดีกว่านะครับ นี่เราก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จุดเลยครับผม โอเค หากพร้อมแล้วเราก็จะถอยออกมาเลยนะ สามสิบนัดนี่มันเป็นแท่งเล็กๆก็น่าจะไม่แรงเท่าไหร่ อ้าว ขึ้นทีละนัดครับผม โอ้โห <laughs> ก็น้องๆก็สามารถซื้อมาเล่นได้นะ อันนี้ก็ไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ มันแท่งเล็กๆนะ ปกติเขาก็จะจุดแล้วก็ถือในมือ หรือว่าไม่งั้นเราก็วางไว้นะครับ แต่ส่วนมากถ้าพวกพี่เล่นก็จะเป็นแท่งใหญ่กว่านี้ อ่า มันก็จะประมาณนี้ครับผม ทีนี้มันก็จะเริ่มรัวแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยิงรัวๆเลยครับผม โอเค ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเล่นในเจ้าประทัดอันสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้คือเจ้าประทัดที่มันมีอะไรอ่ะเหมือนเหมือนมีลูกประทัดลูกบอลอยู่ด้วยนะครับ ก็ดูว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ก็ดูก็ดู ถอยออกมาเลย พี่ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ เออ ก็เพิ่งซื้อมานี่แหละ อุ้ย ดูสิครับ โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่ก็เพิ่งซื้อมานะ พี่ก็ไม่รู้จัก โอเคครับ คอยดู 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 โอ้ มันพุ่งเหมือนพลุโอ่งเลยทุกคน มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม มันก็จะแวบๆ แวบๆ อย่างนี้นะ <laughs> โอเคครับผม หากใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่กายด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ